ไม่ใช่แน่อีกแล้วในวันนี้เราจะมา สอนโกงเกม Hungry Shark ก็คือเกมนี้ ทำสดๆเลย นี่ นี่ไง Hungry Shark อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกโอเค ผมจะโหลดไปนะ งั้นก็รอหน่อย งั้นขอตัดคลิปไปตอนที่มันทำเสร็จเลย อ้าว เสร็จแล้วครับ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะต้องมี โปรแกรมนี้เลย Lucky Patcher เดี๋ยวผมจะบอกว่าลัก ว่าสอนโหลดอยู่ไหน ใน B Stone ในแพสเฮ้ยในเพเซเพลเพล เพสโตน โอ้โหขึ้นเยอะเลย ทำไมเพสโตนผมไม่มาเนี่ยทำไมทำไมทำไม เออมาแล้ว แล้วก็พิมพ์ L U นี่ไง Lucky Patcher ก็แต่คลิปแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ามากันต่อครับ ก็คือตัวนี้นี่เอง ไหนนอ มันไม่อยู่นี่เหรอ อ๋อ งั้นก็เกมอื่นมาแทรกก็ไม่เป็นไร โหลดไว้รอจะเก็บไว้เล่น เอาเป็นว่าไม่มีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวลุงบอกที่โหลดให้เสร็จแล้ว คุณเข้าไปใน YouTube แล้วให้คุณพิมพ์ว่า วิธี โหลด ลัก อะไรเนี่ย ดูใหม่ด้วย L U C K Y L U C K Y วิธีโหลด Lucky Patcher ตามนี้เลย แล้วคุณก็กดเข้าไปอันแรกเลย โอ้ย ไม่ใช่ นี่ และตัวนี้ของเขา ก็จะมีลิงก์โหลด ลาลิงลิงลาลิงลาลิงโหลดโหลด เดี๋ยวผม อ้าวไม่ดีกว่า นี่มาเลยตามนี้เลยนะครับ แค่นี้คุณก็จะได้ Lucky Pack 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 Patcher มาแล้ว อ้าวเข้าเรื่องมาเลยนอกเรื่องมานานละ ให้คุณก็เข้าไปใน Lucky Patcher ไม่ต้องอุ้ยคุณต้องรูทก่อนนั้นจะทำได้ แล้วก็คุณก็เข้าที่เกมปลาฉลาม แล้วก็กด Open คืออันที่สามแล้วก็กดที่นี้แล้วก็กดที่สาม แล้วก็ตามด้วยรอสักห้านาที มันก็อาจจะนานหน่อยนะ อันนี้ตัดคลิปไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเขาไปกดปุ๊บมันจะยกเลิกเลย ซึ่งเราต้องทำใหม่ ซึ่งเราห้ามทำใหม่เลยขาด งั้นก็ขอสงบสงบเงียบๆหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เสียงรบกวนหรือยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้ณที่นี้ เดี๋ยวผมขอตัวไปเปิดแอร์ก่อนแอร์ดับ อ่ะมาแล้วครับ นี่ก็ สี่นาทียี่สิบหกละ ยังไม่เสร็จอีก โอ้ย เร็วๆสิฟ้า เร็วสิวะ เดี๋ยว ถ้า เฮ้ยลืมกล่าวสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนโกงเนี่ย เฮช็อกเกอร์ กับ กับพิกเซลกัน พอดีว่าอันผมทำไม่ละเอียดมั้ง มีคนคอมเมนต์ว่า อ๋อทำไม่ละเอียดยังไงอย่างนู้นอย่างนี้ ก็เลยว่า จะ ไปทำใหม่ ให้ดูแบบชัดๆเลย เดี๋ยวจะ เดี๋ยว จะให้ลิงก์ภาคเก่าไว้ด้วย พอดีว่ามีคนถามในคอมเมนต์ไหนอะลิงก์ไหนอะลิงก์ ผมก็ให้ไว้ด้านล่างแล้วหาไม่เจอได้ไงก็อยากจะรู้ โอ้ พอมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ให้คุณกดตกลง แล้วก็เลื่อนลงถึงอันสุดท้าย แล้วก็เลื่อนมาทางนี้ และก็คุณเห็นคำว่า R นี่ที่ผมกดเป็นสีขาวๆอ่ะ R E D U I L D นี่ แล้วคุณก็เข้าไปแล้วก็กดคำว่า Lucky Better แล้วก็กดคำว่า Model Fast อ่ะนี่ กดเข้ามา แล้วก็จะมีเกมเยอะชื่อเกมเยอะแยะเลยให้เลือก ให้คุณขาแฮงกี้ชาร์จนี่ไง นี่มันก็จะให้ Hungry Shark แบบนี้ ให้คุณกดอันแรกไปเลย แล้วก็กดตกลง แล้วคุณอย่าเพิ่งโหลดมัน ให้คุณมาลบภาคเก่าออกด้วยภาคใหม่ ก็คือตัวนี้ แล้วคุณก็เข้ามาตรงนี้ แล้วกดติดตั้ง โอ้วันนี้เป็นหวัดนิดหน่อย อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่นานเกินไป แป๊บเดียวได้หกนาทีละ โอ้โห อีก หนึ่งนาที อีกหนึ่งวิจะเจ็ดนาที โอ้ตอนนี้เจ็ดนาทีไปแล้ว เจ็ดนาทีหก เห็นมาก ที่แน่เลย เพราะว่า ประมาณสิบนาทีนั่นแหละผมว่า ลักษณะ ละเอียดเลย ซับ ใกล้ๆก็อย่าเอื้อมมือเข้าไปกดนะจ๊ะ ไลค์ก็เหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าชอบมากๆให้กด subscribe แต่ถ้าไม่ชอบเลยให้คอมเมนต์ ถ้าเกิดว่าผมทำไม่ละเอียดยังไงก็อย่ามาด่าว่าผมอะไรกัน บางครั้งคุณเครื่องคุณอาจจะทำไม่ได้เองก็ได้ อ้าวสำหรับเครื่องใครที่ทำได้ก็ ยินดีด้วย ไปรูทก่อนนะอย่าลืมด้วย ไม่รู้นี่มันจะบอกว่า no root ครับเข้า Lucky Patcher นี่ มันจะบอกว่า no root อ่าเสร็จแล้ว เราก็กดออกไปเลย แล้วก็เข้า Hungry Shark พอเข้า Hungry Shark เสร็จ พอกดเข้า Hungry Shark เสร็จขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับ ขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะ อ่ามาแล้วครับ โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรอ่ะ เบบีกลายเป็นตัวใหญ่อ่ะ เกียนเส้น อ้าวเข้ามาเล่นเลย เข้ามาเล่นเสร็จขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะครับขอถ่ายคลิปแป๊บนึงอ่ามากันต่อครับ นี่เราก็คุณก็กินไปเลยครับ ให้ได้สักคะแนนหนึ่งร้อยครับ ถ้าเกิดว่าไม่หนึ่งร้อยนี่มันจะให้เริ่มต้นใหม่ โอเคครบหนึ่งร้อยแล้วก็ออก เราก็กดออกเลยครับ กดออกเสร็จแล้ว มันก็จะให้เลื่อนแบบนี้ แล้วคุณก็เข้าที่เพจ แล้วเห็นว่าราคามันก็จะน้อยลงแบบนี้ ให้คุณกดที่ตัวนี้ แล้วก็กด อ่า มากันต่อครับ แล้วไม่ไม่ต้องไปกดอะไรเลยนะครับ เย็ดอย่างเดียว ปิ้ง เห็นไหมครับ เพชรคุณก็จะขึ้น แบบฉับไว ถ้าเป็นเงินคุณก็ ต้องให้เริ่มอันที่สองพันก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเอาอันสุดท้ายไม่ได้ แล้วคุณค่อยมาเอาอันสุดท้ายครับ ก็จะได้เป็นสองสองสองแสน อันนี้ไม่เสียตังค์นะครับ ต่อให้มันขึ้นเป็นแบบสามสิบเอ็ดอะไร ผมเคยลองแล้วครับ และอันดับแรกที่ผมจะซื้อ ขอเป็นเจ้าหนี้ก่อน อ่าปลดล็อกแล้ว งั้นก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ